คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ไม่ควรทำตาม
เอาละครับท่านผู้ชมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยอยู่กับ WildWestGold นะเกมที่ทำเงินให้กับผมมากที่สุด <laughs> เดี๋ยวมาดูกันว่าสำหรับ WildWestGold มันจะให้อะไรกับเราหรือเปล่านะสำหรับตัวเกมเหมือนเดิมเลยนะท่านผู้ชมครับก็ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะ ซื้อ free spin ไปก็ไปรุ้น Y อย่างเดียวสำหรับเกมนี้ท่านผู้ชมนะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะไปย้อนดูกับ WildWestGold นะท่านผู้ชมครับนะ เอาล่ะมาไม้แรกมาเปิดกันดีกว่ามาล้างดวงล้างซวยกันดีกว่าท่านผู้ชม ลุยกันเลย เอาละ8 free spin แรก มาขอแจมๆหน่อย คูณ2มา บวก4มาดิ มาครับท่านผู้ชม บวก4 free spin ไม้ที่2โอ้ nice แล้วทำไมกูไม่ bet เยอะๆวะ โอ้ ขาดตัวนี้ครับท่านผู้ชมครับนะ ช่องนี้ช่องเดียว โอ้โหกำนันครับ ช่องนี้ก็ได้ ช่องนี้ก็ได้แม่งเอ้ยไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมครับ เหลือ5หมุนนะ5หมุนนี้ แม่ เอาละครับท่านผู้ชม ได้24 บาท ลุยไป เคด้วย โอ้โห61 บาทแล้วท่านผู้ชมเลข2หมุนเท่านั้นแล้ววายมา ได้17 บาทนะ เลข2หมุนนะ2หมุน2หมุนแล้ว A มา ไปต่อครับ102 บาทแล้ว โอ้ เมกาครับ31 บาทและจบเป็นที่เรียบร้อย ได้กำไรมา33 บาทว่ะและรอบนี้เราเปิดได้สวยฮะท่านผู้ชมครับนะ เดี๋ยวมาดูกันที่ ปั่นหาดีไหม ผมลองปั่นหาแล้วกันสัก500นะท่านผู้ชมครับเผื่อได้นะ เผื่อเข้า scatter นะสำหรับเกมนี้เรายังไม่เคยปั่นหา scatter กันเลยนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นยังไง scatter ว่ะขาดตัวเดียวว่ะ ยังดี ยังดี จะปลดล็อกให้ไหม ไปอีหนูไหลยาวๆไปเลย สัก1,000ไปท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้ไหมสำหรับ การปั่นหานะดีกว่าซื้อ free spin เขาบอกกันมาอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ ดูกันตอนนี้500 บาทไปแล้ว คูณ3คูณ4คูณ5คูณ6คูณ7คูณ8มากันให้หมด scatter วู้500 บาทเท่านั้นได้ free spin 1,000นะท่านผู้ชม มาว่ะ และไม้นี้มาไหมขอคูณมาเลย คูณมาเป็นที่เรียบร้อยครับกับช่อง2แถวแรก เฮ้ยขอดาว ดาวมาเถอะ ดาวจ๋า ดาวแถวสุดท้ายแล้ว ดาวไม่มาครับแม่งเอ้ยเสียดายว่ะอ่ะมาดูกันอีก6หมุนว่ะท่านผู้ชม หมุนนี้มาแล้วแถวสุดท้าย ดาวมาไหม ไม่มาครับ แต่อย่างน้อยคูณ2มานะ โอ้โหเย้ยซ้ำกันด้วย ดาวมาและรอบนี้แถวกลางวายจะเข้าหรือเปล่าแล้วดาวมาวะโอ้ โห เอาแล้วครับท่านผู้ชม nice บวก4 free spin ครับ มาครับ แล้ว ไหลมาไม้นี้โอ้โหไม่ได้ว่ะ ไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมครับ ขอวายตรงกลางได้ไหม โอ้โอ้โอ้ nice 160 บาทครับมาแล้วมาแล้วว่ะ แถวกลางไม่เข้าอีกแล้ว ยากแล้วว่ะท่านผู้ชมครับ โอ้โหวายไม่เข้า วายเข้าแถวกลางหน่อย วายมา วายไม่เข้าแล้ว10มาแทนไอ้เช็ดแม่งเอ้ยท่านผู้ชม471 บาทนะ โอ้โห สุดท้ายครับ ไม่มีโอกาสแล้วด้วยแล้วกำนันว่ะ รองกำนันว่ะ187 บาทได้มา659 บาทครับตานี้12 free spin ว่ะ ซื้อแม่งเลยแล้วกันมาดูกันนะไม้นี้ เย้ฮ่า เอาละครับมาเป็นที่เรียบร้อย8 free spin ขอแน่นๆได้ไหมฮะ แน่นๆเถอะตาเนี้ยมา ไม้แรกขอ2ตัวมาเลย มาที่ไหนเล่าไม้ที่2ผ่านมา วายคูณ3มาครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดาวมาไหมดาวมาไหมดาวมาไหม ดาวมาไหม ดาว โอ้ดาวไม่มาโอ้เหลือ4หมุนนะท่านผู้ชม เฮียแล้ว4หมุนสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับแล้วโอ้โหดาวจะมาไหมแล้ววายเตลิดไปแล้วด้วย ดาวมาเถอะ โอ้โหท่านผู้ชมครับ 1,000 บาทเราเสียเป็นที่เรียบร้อยแน่นอน เฮ้ยมีสิทธิ์ลุ้นท่านผู้ชม กูขอหน่อยเถอะดาวมา ดาววายมาแทน โอ้โห อะไรจะหยาบขนาดนี้ โอ้โหท่านผู้ชมครับแล้วขอสุดท้ายได้ไหม โอ้โหมาหน่อยมาหน่อยดาวมา ดาว เฮียไม่เข้า ซื้อ 1,000 ได้100 บาท กูจะบ้า สุดท้ายฮะท่านผู้ชมครับ สุดท้ายท้ายสุดครับ ไม้สุดท้ายจริงๆแล้วถ้าไม่ได้กูเหลือ 3,000 แล้วท่านผู้ชม เอาหน่อยมะ แตกหน่อย แตกหน่อย รอบนี้ มาแน่นอนท่านผู้ชม Wild West Gold ความหวังนี้ของเราแล้ว วู้ฮู้ ดาวมาไหม เอ้ยไม่มาว่ะแต่อย่างน้อยวายมา2แถวครับท่านผู้ชมครับ ยังดี ยังดี วายมาโอ้ nice sensational ครับท่านผู้ชมครับกับรอง กำนันนะผมนะ864 บาทครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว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  ดาวมาไหม ดาวมาไหม ดาว ดาว เฮ้ย เฮียไม่มาว่ะท่านผู้ชมครับ 1,042 บาทไปแล้ว อุ้ยขอดาวหน่อยเถอะ ดาว ดาวไหลลงมาวู้ฮู้ ขออีกดวงไปไม่ให้ก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยกูบวก4แล้ววะ เอาหน่อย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  บวก4 free spin นี้พี่ขอแน่นๆนะวายมาหน่อยกำนันมา โฮ นาย315 บาทนะท่านผู้ชมครับ เฮ้ยโอ้โหวายไม่ออกเลยว่ะท่านผู้ชม เหลือ5หมุนเท่านั้นครับแล้ววายมาตรงกลาง 259 บาทนะท่านผู้ชมครับโอ้โหมาเคมาเคด้วยดาวมาไหมดาวมาดาวมาโอ้โหดาวไม่มาครับแต่เคด้วยมาแทน นาย203 บาทนะท่านผู้ชม3หมุนสุดท้ายแล้ว กำนันมาโอ้โห573 บาทไปแล้ว กำนันมาอีกแล้วท่านผู้ชม ว้าวเมกาครับผม534 บาทแล้วเหลืออีก2หมุนว่ะ2หมุนก็มา ซูเปอร์568 บาทนะท่านผู้ชมครับ โอ้โหสุดท้ายท้ายสุด มาแล้วว่ะท่านผู้ชมโอ้โหไม้สุดท้ายครับ ฝากความหวังไว้กับไม้สุดท้ายอย่างน้อยก็มาเป็นที่เรียบร้อยว่ะ โอ้โหนึกว่าไม่มา เช็ดแม่งเอ้ย ได้กำไรมา 1,700 นะท่านผู้ชมครับสำหรับ Wild West Gold กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะท่านผู้ชมครับนะตอนแรกเรามีกำไรอยู่ที่ เท่าไหร่วะ เรามีกำไรอยู่ที่100นะ33 บาท เอาเป็นว่าฝากเกมนี้กันด้วยนะท่านผู้ชมครับสำหรับ WildWestGold นะเกมนี้ยังเป็นเกมที่ ให้ความหวังกับสายปั่นนะท่านผู้ชมนะ <laughs> เอาเป็นว่าฝากเกมนี้กันด้วย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กับไซย่าพาบวก V2 กันด้วยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเกมหน้าเป็นเกมอะไรเดี๋ยวมาเจอนะท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้กำไรเป็นที่เรียบร้อย 1,700 นะท่านผู้ชม กำไรเป็นที่เรียบร้อยบ๊ายบายครับผมนะท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้าแล้วกัน